ที่รัฐบาลใช้มาตรา 116 เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปิดปากประชาชนมาโดยตลอด
และมาตรา 116 ดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ยุยงปลุกปั่นและโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ในโซเชียลมีเดีย นะครับและโดนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่โดนข้อหานี้กลับกลายเป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดง กลุ่มขบวนการล้มเจ้า กลุ่มประชาชนปลดแอก นะฮะกลุ่มไอ้แมวสุดท้ายก็เป็นชายชุดดำแล้วก็กลุ่มคนเดียวกันนะที่โดนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด นะครับ ทำให้นะฮะเป็นคนกลุ่มไหนก็รู้สึกว่าจะพรรคนี่ก็พรรคพวกเดียวกันนะตอนชุมนุมเขาก็ไปร่วมชุมนุมด้วยก็บอกว่าขนสสไปทุกคน นะครับที่เข้าร่วมชุมนุม นะแล้วก็เกมต่อไปหลังจากวันที่ 24 นะครับกันยายนหลังจากปิดสมัยประชุมสภา นะครับก็แน่นอนฮะนักการเมืองและพรรคการเมืองตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตย นะครับประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะฮะปกครองในระบอบราชาธิปไตย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ จริงๆก็มีประเด็นร้อนๆเยอะนะโหวตมาก็หลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ตกลงเราทำไปหรือยังหลังจากที่มีการเรียกร้อง เดี๋ยวผมค่อยๆทำแล้วนะเอาประเด็นที่มันเป็นกระแสก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายทีเรื่องเลยทีเรื่องทีเรื่องทีเรื่องมันจริงหรือเปล่าเอาความจริงมาเล่ากัน วันนี้มีปรากฏการณ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างพรรคก้าวไกลเขาเรียกร้องที่จะให้มีการแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ และ มาตรา 116 ยุยงปลุกปั่น ให้กระด้างกระเดื่องในประชาชนแล้วก็ต่อต้านรัฐเกิดขึ้นเนี่ยไปฟังการแถลงการของพวกเขาดูว่าเขาเรียกร้องอะไร
พรรคก้าวไกลเราได้ยื่นเสนอแก้ไขประมวลอาญามาตรา 116 นะครับ เพื่อไม่ให้มาตรานี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการคุกคามประชาชนอีกต่อไปนะครับ โทษอาญามาตรา 116 เนี่ยครับหรือที่เรียกกันชื่อเล่นง่ายๆว่าเป็นโทษของการยุยงปลุกปั่นนะครับกลายมาเป็นกฎหมายอาญาหมวดความมั่นคง ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ยุคของรัฐบาลคสช.
จนมาถึงรัฐบาลสืบทอดอำนาจปัจจุบันนะครับ เนื่องจากเป็นข้อกฎหมายที่ตีความได้กว้างครับ เพราะมีการใช้บัญญัติคำว่า เพื่อให้เกิดความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน และเพื่อให้ล่วงละเมิดกฎหมาย นะครับ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยใช้มาตรา 116 ฟ้องประชาชนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือจัดกิจกรรมทางการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลหลายสิบคดีครับ ตั้งแต่กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง กลุ่มคนรณรงค์ประชามติ จนมาถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนิสิตนักศึกษา แล้วก็คณะประชาชนปลดแอกต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าศาลจะยกฟ้องเกือบทุกคดีครับในสมัยคสช. รัฐบาลก็ยังใช้มาตรานี้ต่อเนื่องครับ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นโทษอาญาหมวดความมั่นคง ที่มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 7 ปี ทำให้ตำรวจสามารถขอหมายศาล เพื่อออกหมายจับได้ โดยไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกก่อนนะครับ และทำให้ศาลเนี่ยต้องเรียกเงินประกันตัวที่สูงเป็นหลักแสนบาท นี่คือเหตุผลที่รัฐบาลใช้มาตรา 116 เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปิดปากประชาชนมาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ย พวกเราก็เลยมองเห็นกันว่า ถ้ามาตรา 116 นี้ที่ตีความได้กว้าง จนเกินเจตนารมณ์ของโทษอาญา หมวดความมั่นคงของรัฐ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ควรจะมีการแก้ไข ข้อความกฎหมายในมาตรา 116 นี้นะครับ ดังนั้นผมและพรรคก้าวไกลก็เลยยื่นขอแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลอาญามาตรา 116 เพื่อให้ข้อกฎหมายมีความชัดเจนขึ้น เพื่อเป็นการยุติการใช้มาตรา 116 เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกต่อไป
นั่นคือข้อเรียกร้องของเขา นะครับ ต้องถามว่าพรรคนี้มาจากไหนก่อนพรรคนี้ก็มาจากพรรคอนาคตใหม่เดิม ที่มีหัวหน้าพรรคชื่อธนาธร นะฮะปัจจุบันก็คงก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันมีหลักแนวคิดเหมือนกัน ยุบไปก็พิธาก็เป็นหัวหน้าพรรคก็มีหลักคิดกระบวนการทางความคิดเหมือนกัน เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตราเริ่มต้นจากมาตรา1นะฮะประเทศไทยแบ่งแยกไม่ได้ก็พิจารณาแล้วกัน คิดยังไง นะครับตอนนี้ทำไมนะฮะที่ข้อเรียกร้องที่เขาต้องการให้มาแก้ไข มาตรา 116 นะครับและก็ต่อมาอีกวันจะให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นะครับเกิดจากรัฐบาลตั้งแต่ยุคคสช.ที่ผ่านมา รวมจนถึงเข้าสู่การเลือกตั้ง นะครับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ และมาตรา 116 ดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ยุยงปลุกปั่น และโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ในโซเชียลมีเดีย นะครับและโดนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่โดนข้อหานี้กลับกลายเป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดง กลุ่มขบวนการล้มเจ้า กลุ่มประชาชนปลดแอก นะฮะกลุ่มไอ้แมวสุดท้ายก็เป็นชายชุดดำแล้วก็กลุ่มคนเดียวกันนะที่โดนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด นะครับ ทำให้นะฮะเป็นคนกลุ่มไหนก็รู้สึกว่าจะพรรคนี่ก็พรรคพวกเดียวกันนะตอนชุมนุมเขาก็ไปร่วมชุมนุมด้วย ก็บอกว่าขนสสไปทุกคน นะครับที่เข้าร่วมชุมนุม นะแล้วก็เกมต่อไปหลังจากวันที่ 24 นะครับกันยายนหลังจากปิดสมัยประชุมสภา นะครับก็แน่นอนนักการเมืองและพรรคการเมืองตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตย นะครับประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะฮะปกครองในระบอบราชาธิปไตย นะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมาโดยตลอดไม่เชื่อไป search Google ดู นะครับตลอด 89 ปีที่ผ่านมา ผู้เรียกร้องประชาธิปไตยเปิงจึงเป็นกลุ่มคนที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเอง นะนี่ชัดเจนเลย นะครับตอนนี้พรรคการเมืองและนักการเมืองพรรคไหนนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ก็เข้าร่วมขบวนการ นะครับก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ามีพรรคการเมืองมีกลุ่มเสื้อสีอย่างสีเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อฟ้า นะครับหรือกบสถูกข้อหาเหล่านี้ไหมก็โดนกันยกเข่งโดนสาววงการกันหมด คดีล่าสุดก็กำนันสุเทพซึ่งเป็นแกนนำเนี่ยก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาหมดสาวคนที่ร่วมขบวนการเนี่ย แกนนำทั้งหมดผู้นักร้องนักดนตรีสมัยพันธมิตรนักร้องนักดนตรีผู้ปราศัยโดนหมดเลย โดนหมดเลย นะคราวนี้ก็ มาตรฐานเดียวกันนะทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม นะครับดังหลักที่พวกเขาเรียกร้องกัน นะฮะซึ่งเป็นหลักวาทกรรมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตอนนี้ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเลย นะครับก็เรียกร้อง มาตรา 116 และพรบคอมพิวเตอร์ กำลังมีการแจ้งความเอาผิดกับคนกลุ่มนี้ที่ล้มล้างการปกครอง ในระบอบราชาธิปไตย นะครับของประเทศไทย และจะแก้รัฐธรรมนูญซึ่งประชาชนคงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วนะ ส่วนเขาจะเรียกร้องให้แก้มาตรา 116 แก้พรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่ผมกำลังพูดถึงว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้มีกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ การแก้ข้อกฎหมายเหล่านี้มันเพื่อประโยชน์ของใคร ประโยชน์ของพวกเขาเองไม่ใช่เหรอที่กระทำความผิดเหล่านี้เขาบอกว่าอ้างว่ามันครอบคลุมเกินไปไม่ใช่มันก็เกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นนะคนทั่วไปถ้าไม่ได้กระทำความผิดก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโดนข้อหาเหล่านี้ นะครับซึ่งเป็นอำนาจของรัฐตามหลักกฎหมายที่เรียกว่านิติรัฐนะซึ่งกฎหมายที่รัฐกำหนดนะ เป็น civil law นะครับกฎหมายลายลักษณ์อักษรเนี่ยที่ถูกระบุขึ้นมาโดยยึด common law เลยหลัก พฤติกรรมนะประเพณีของคนละพื้นที่นะครับแต่ละประเทศก็มีกฎหมายที่แตกต่างกันการผสมผสานทั้ง civil law และ common law จึงเป็นหลักแต่หลักที่สำคัญต้องใช้หลักนิติรัฐยึดเจตนาเป็นสำคัญ นะครับเจตนาและวัตถุประสงค์เป็นสำคัญตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับเราก็คงเห็นเนี่ย นะครับว่าเขาก็มาเรียกร้องไม่ให้ดำเนินคดีกับพวกเขากฎหมายไหนที่มีการเอาผิดพวกเขาก็มีการยกเลิกแต่ อยากต้องการให้มีการยกเลิกในภายหน้าอ้างเหตุโน่นนี่นั่นนี่นั่นว่าไป นะครับมันต้องกระชับชัดเจนกว่านี้มันครอบเกินไปมันยกฟ้องมาเยอะแล้วมันก็เป็นวิธีการแต่หลักกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังนะถูกที่ถูกเรื่องดีไปก็ว่าไปแต่เฉพาะถ้าสมมุติแก้ได้ก็ต้องลายใหม่เท่านั้น แต่สิ่งเหล่านี้เราได้เห็นเชิงปรากฏการณ์อะไรเราได้เห็นเชิงปรากฏการณ์ว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลนะ มีนักการเมืองและพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องของการชุมนุมในเรื่องของกลุ่มคนขบวนการต่างๆที่เรียกว่าขบวนการล้มเจ้ามีการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์มีการยุยงปลุกปั่นกระด้างกระเดื่องกับรัฐ นะครับเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิมกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันที่อยากเลือกตั้ง นะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งและเรียกร้องให้มีการเรียกร้องประชาธิปไตยและเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกัน เห็นไหมเราจะเห็นว่าคนกลุ่มเดียวกัน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องของพรรคการเมืองและนักการเมือง นะครับก็เป็นเรื่องที่เขาสามารถเรียกร้องได้ส่วนจะแก้ไขได้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาพยายามจะปลุกกระแสขึ้นมาแต่ก็กระแสตอนนี้ก็ปลุกไม่ขึ้นกำลังที่ไปชุมนุมหน้าสภาผู้แทนราษฎรที่หวังว่าจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้ก็นะหลอมแหลมหลอมแหลมนะหลังจากเสี่ยไก่โดนจำคุกไปถึง99ปีจบวันที่24ปิดสมัยประชุมสภาก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนักการเมืองและพรรคการเมืองนะครับที่กระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งคราวนี้ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเด่นนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เรียกได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน